สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆนะคะ ขณะที่เอี้ยงก็กำลังจะทำการเพาะปลูกของเอี้ยงนะคะ มองขึ้นมา ก็นี่แหละค่ะ หิมะเขาหล่นลงมาอีกแล้วนะคะ พยากรณ์อากาศนี่ก็แม่นจริงๆนะคะ แล้วดูนะคะ หล่นลงมารอบนี้มีแต่ดอกแบบเกล็ดใหญ่ๆเลยนะคะนุ่น ถ้าสองชั่วโมงเกล็ดอย่างนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเยอะอีกนะคะ ยังก็ทดลองปลูกต้นไม้ของเอี้ยงค่ะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะนี่ เพราะว่าถ้าหิมะตกมาอีกรอบหนึ่งแล้วนี่ จะบอกว่าอันนี้ใบกะเพรานะคะ ยังไม่ได้มีมีแต่ใบเลี้ยงนะคะ ยังไม่มีต้นใหญ่ออกมาเลยนะคะนี่โอ้ยพามาดูค่ะ เมื่อกี้นี้นะคะ เสียงเด็กๆ เสียงดังมากเลยค่ะ คงจะดีใจค่ะว่าเย้หิมะหล่นแล้ว ดูสิคะ อันแบบคือเขาหล่นลงมานี่คือเกล็ดใหญ่มากเลยนะคะ ยิ่งดูยิ่งสวยนะคะนี่เพิ่งหายไปเมื่อวานนะคะ แล้วเมื่อวานก็มีแดดใช่ไหมคะ แล้วพอตอนนี้เหรอคะ ท้องฟ้าก็นี่เลยนะคะศูนย์องศามั้งคะยังคิดว่าสวยนะคะนี่ตอนนี้หล่นลงมาอย่างสวยมากเลย ก็หลังจากที่ยังพาไปดูหิมะใช่ไหมคะ เรายังก็จะพากลับมาทำยำวุ้นเส้นนะคะ วันนี้ยังมีหมูยอด้วยค่ะ แล้วก็ตำพริกแบบว่า <coughs> ตัวเองกินเผ็ดไม่ได้นะคะ ก็แต่พุตะพือนะคะ ใส่ไปสามเม็ด อันนี้จะใส่ขนมจีนด้วยหน่อยนึงค่ะเอี้ยงจะลวกวุ้นเส้นทีหลังนะคะ เอี้ยงก็จะมีขึ้นช่ายฝรั่งแล้วก็มะเขือเทศค่ะ แต่มะเขือเทศนี่งอมๆนะคะ เอี้ยงลวกหมูยอก่อนนะคะ เพราะว่าเก็บไว้นานหลายวันแล้วมันต้องลวกก่อนใช่ไหมคะเอี้ยงก็ใส่เครื่องปรุงคลุกเคล้าเข้าไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ใช้ช้อนส้อมค่ะไม่ถนัดก็จะได้ต้องได้ใช้มือนี่แหละค่ะ ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะว่าเป็นยังไง เพราะว่า ตอนแรกคิดว่าวุ้นเส้นจะนิดเดียวนะคะ เกือบไปแล้วค่ะ เกือบจะใส่หมดทั้งห่อนะคะ <coughs> ยังพูดไม่ประมาณตนนะคะ มันเหมือนมันไม่มันเหมือนเขาเลยนะคะ ว่าไหมทำไมชอบทำอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นอยู่เรื่อยเลยคะนี่เอี้ยง เราก็มีเครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ แต่ว่ามันขาดอะไรไปเนาะเดี๋ยวต้องไปดูกันใหม่นะคะเอี้ยงต้องชิมน้ำมันก่อนละค่ะว่าน้ำได้ที่ไหมใช้ช้อนส้อมนี่คือเหมือนก็จะไม่เข้ากัน มันต้องได้ใช้มือคลุกจริงๆเลยเนาะคะว่าไหมเสร็จแล้วนะคะเอี้ยงชิมแล้วนะคะ ก็โอเคค่ะ แล้วก็มีถั่วลิสงใส่ด้วยนะคะ สีอาจจะดูซีดๆนะคะ แต่ว่าเผ็ดนะคะ เพราะว่ายังมีแค่ขึ้นช่ายนะคะเอี้ยงก็เลยใส่ตามที่ตามมีตามเกิดนะคะเดี๋ยววันหน้าทำใหม่ก็ค่อยใส่ปูอัดก็แล้วกันนะคะ มาค่ะมากินกับเอี้ยงนะคะนี่อร่อยอร่อยค่ะตอนนี้เอี้ยงก็จัดแบบสีจัดแบบดูดีหน่อยหนึ่งนะคะ เมื่อกี้แค่ยังอยู่ในชามใช่ไหมคะอยู่ในหม้อนะคะยังไม่ตักออกมา ตอนนี้ก็โอเคค่ะ ดูดีมีสกุลหน่อยนึงนะคะ มาค่ะ มากินกับเอี้ยงก่อนนะคะ ตอนนี้หิวมากแล้วแล้วนี่ก็คือผัดมักกะโรนีใส่หมูบดนะคะ เป็นอาหารเย็นของวันนี้นะคะ ไอ้ก่อนหน้านั้นที่ยังกินผัดมาม่าเอ้ยไม่ใช่สิคะยำวุ้นเส้นนะก็คือห่างกันแค่ไม่ถึงชั่วโมงนะคะยังก็ต้องมาทำกับข้าวเย็นค่ะยังคิดว่ายังผมไม่กินกับข้าวหรอกค่ะ ข้าวเย็นนะคะ เพราะว่ายำวุ้นเส้นก็ยังไม่หมดเลยนะคะนี่ยังจะต้องกลับไปกินยำวุ้นเส้นต่อนะคะ รู้สึกอืดท้องนิดนึงแต่ว่าก็โอเคนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้นี่กับข้าวแบบไทยๆมากเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่แกมาถึงบ้านแล้วก็กินข้าวเสร็จใช่ไหมคะ แกก็นั่งพักสัก แกก็นั่งพักผ่อนสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็ได้เวลาไปซื้อกับข้าวแล้วนะคะ แล้วดูนะคะ เมื่อตอนบ่ายสองนะคะ หิมะหรือว่าเป็นฝนหิมะละค่ะ ตกลงมาได้อันนึงนะคะ เม็ดใหญ่ๆค่ะ แล้วตอนนี้ก็ถนนเปียกแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดแล้วค่ะ พามาดูมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศอะไรคะนี่ ทำไมออกสี ไม่สีแดงนะคะ เชิงแบบออกดำๆไหมคะ หรือว่าสีเขียว ไม่ใช่หรอกค่ะ อันนี้คือมะเขือเทศสีเหลือง อันนี้คือโอเคเข้าใจนะคะ แต่สีนี้นี่คือไม่รู้สีอะไรนะคะ ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่านะคะ แกเดินรอบอยู่นะคะ เรื่องก็เลยถ่ายมะเขือเทศให้ดูนะคะ อันนี้ก็มะเขือเทศสีแดง ไม่รู้พันธุ์อะไรมั่งนะคะ มีเยอะแยะ แต่น่าจะอร่อยทุกพันธุ์ล่ะค่ะ นี่เลยค่ะ พามาเอาขนมปังนะคะ ขนมปังที่ซื้อไปวันนั้นใช่ไหมคะ ก็ไม่อยากจะบอกเลยนะคะ ว่าวันนี้เองก็ปิ้งไปกินไปสี่แผ่นคนเดียวนะคะ ถ้าเอ็งได้กินเนี่ยก็กินเยอะนะคะ นี่ราคายี่ห้อนี้ วันเมื่อวันเสาร์กินไปสองแผ่นนะคะ แค่พอประมาณวันนี้ กินไปสี่แผ่นเลยค่ะ โอเคนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ ตัวนี้แหละค่ะ กินไปเรียบร้อยค่ะ เอาไปปิ้งทานงทาเนยใส่น้ำตาลนะคะ เรียบร้อยค่ะ เหมือนตัวเองกินอยู่ที่บ้านเลยนะคะ ใส่ขนมอันนี้เลย เอาตัวนี้ดีกว่านะคะ ค่ะ ระหว่างที่ยังไปเดินหาทูน่ากระป๋องนะคะ ไม่รู้ว่าแกไปเอาอะไรนะคะ กลับหลังหันมาไม่เห็นค่ะ เอามาดูตรงนี้คอยก็ได้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นโยเกิร์ต อันนี้น่าจะเป็นชีสนะคะ ของยี่ห้อนี้ขายอยู่ด้วยกัน อ่า จะบอกว่าถูกหรือแพงคะนี่ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ จะถูกหรือแพงก็กินได้หมดแหละค่ะ แต่โหชีสยี่ห้อนี้มาแล้วไง ค่ะ แล้วแล้วแกก็มาหาโยเกิร์ตเตี้ยนะคะ สงสัยจะชอบอะไรสักอย่างหนึ่งแหละค่ะ อะไรเนาะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ วันนี้เอ๊ะจะเอารสอะไรไปดีเอ่ย อันนี้อะไร โอ้ โอ้ โยเกิร์ต โอ้โอ้ ต้องตัวนี้ อย่า ตัวนี้ดีเหรอคะ ตัวนี้มีให้เลือกน้อยมากเลยนะคะ อ้าว ก็มีเยอะอยู่นี่ค่ะ ก็ไม่ได้มีเท่าไหร่นะคะ ก็มีเยอะอยู่นะ อืม แล้วเราก็จะเอาตัวไหนเอ่ย ดูนะคะ ใช่ค่ะ ยังต้องมาเอาพริกไทยนะคะ พริกไทยหมดแล้วค่ะ ก็ไม่ได้เป็นคนใช้เปลืองนะคะ แต่มันเอาถุงน้อยไป มันก็เลยได้ใส่ทีละน้อยนะคะ ถุงใหญ่มันก็ไม่เห็นนะคะ ไม่รู้มันอยู่ไหนนะคะ ถุงใหญ่ ให้ถุงน้อยๆไปนี่แหละค่ะ เอานะคะ เอาพริก เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่พริกไทยนี่ค่ะ เกือบแล้วแม่ล่ะคะ เกือบหยิบอีกแล้ว เจอแล้วค่ะพริกไทย ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกมาข้างนอกค่ะ ออกมาก็มาปะทะกับความหนาวเย็นแบบฝนตกนะคะ ไม่ใช่เย็นแบบ มันเย็นแบบฝนตกนะคะ ไม่ใช่หนาวแบบหน้าหนาวนะคะ แต่เราก็ยังมองเห็นนะคะ ความสวยงามอยู่นะคะ ไม่มืดเท่าไหร่นะคะ <laughs> ถ้าปกตินะคะ หน้าหนาวเนี่ยมืดกว่านี้อีกค่ะ อุ้ยอุ้ยรถคันนี้น่ารักนะคะ มินิคูเปอร์ค่ะ